ตอนนี้งูกำลังกินตัวอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้กำลังกินอยู่ กำลังจะบอกว่ากลืนนะครับ ตัวน่าจะเป็นตัวอะไรไม่แน่ใจนะครับ เพราะเข้าไปครึ่งตัวแล้ว เป็นงูอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อยู่ต้นไม้ที่บ้าน พอดีกำลังตัดต้นไม้ตัดแต่งกิ่ง มาจ๊ะเอ๋พอดีเลยนะ งูอะไรแบบน่ากลัวนะครับ ตอนนี้ใครจะทำสวนทำอะไรก็ต้องระมัดระวังหน่อย เพราะว่าพอมาเห็น อ้าว กำลังกินตัวอะไรอยู่ไม่รู้ กำลังกลืนนะครับ น่าจะใช้เวลาอีกนาน เพราะว่าไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายที่จะกิน แต่ไม่แน่ใจว่าตัวสัตว์ที่เขากินไปน่าจะเสียชีวิตแล้ว เพราะว่ามันถูกกลืนในส่วนของการหายใจเข้าไปแล้ว ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะนะครับ เขาพยายามที่จะกลืน ตัวอะไรไม่แน่ใจ น่าจะเป็นกิ้งก่าหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นกิ้งก่าหรือเปล่าเนี่ยฮะ เขาพยายามที่จะกลืนกันอยู่ น่าจะใช้เวลานานพอสมควร โอเคนะครับ อันนี้ก็ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเขาก็จะปรับสมดุลของเขากันเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ชีวิตของสัตว์ในธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็อยากจะแชร์นะครับ บางครั้งดูอาจจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่บางครั้งไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะได้เห็นในสิ่งนี้ อันนี้ก็เอามาแชร์พวกเราได้ดูนะครับ ธรรมชาติจะจัดการซึ่งกันและกันเอง เราไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้นะครับ มนุษย์ก็อยู่ส่วนมนุษย์นะครับ เช่นเดียวกัน การทำงานของเรานะครับ ใครทำดีก็จะได้ดี ใครทำไม่ดีก็จะได้รับผลสิ่งนั้น เช่นเดียวกัน จบนะครับสำหรับ episode นี้ อันนี้เป็นธรรมชาติสอนเรานะครับ